มีประเด็นที่น่าสนใจกันครับ เป็นคำถามมาว่า ถ้าเราปิดคาดข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็น sensitive data เช่นปิดคาดโดยการทำแถบทึบนะฮะ ไว้บนข้อมูลศาสนาที่นับถือที่ปรากฏอยู่บนบัตรประชาชนแบบนี้ เราไม่ต้องขอความยอมใช่หรือไม่นะครับ งั้นต้องถามว่าไอ้การปิดคาดเนี่ยปิดคาดโดยใคร ถ้าเกิดสมมติว่า เราจะต้อง ขอสำเนาบัตรประชาชน ของลูกค้า ของผู้สมัครงาน ของพันธมิตรทางธุรกิจของเราก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งในสำเนาบัตรประชาชนเนี่ยมันมีข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นศาสนาที่นับถืออยู่ด้วย ไอ้ข้อมูลศาสนาที่นับถือเนี่ยเป็นข้อมูล sensitive data หรือข้อมูลอ่อนไหว ตามมาตรา ยี่สิบหก ของกฎหมาย PDPA นะฮะ แบบเนี้ย ท่านก็ไม่ต้องไปขอความยอมก็ได้ เพราะถือว่า เขาเอามาส่งมอบให้กับเรา คือตัวของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเขาเอาข้อมูลที่เขาปิดคาด คือเขาทำให้ไม่สามารถเห็นข้อมูลส่วนบุคคลที่อ่อนไหวเนี่ยของตัวเขามาส่งมอบให้กับเรานะครับ เราก็สามารถเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยได้ โดยที่ ไม่ต้องขอความยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล เพราะข้อมูลส่วนอื่นที่ปรากฏอยู่บนบัตรประชาชนเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลทั่วไปนั่นเองนะฮะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเองเนี่ยเราได้รับบัตรประชาชนจากเขามาตั้งแต่แรก คือข้อมูลบัตรประชาชนเนี่ยมาตั้งแต่แรกเลย เป็นสำเนาบัตรมาเลย ซึ่งมันมีข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นศาสนาที่นับถือหรือ sensitive data มาตั้งแต่ต้นต้นมือเลยเนี่ยนะฮะ แบบเนี้ยถือว่าเราเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็น sensitive data อยู่กับตัวเราแล้วนะ เราจะเก็บรวบรวม โดยที่ ไม่ต้องอ้างฐานความยินยอม หรือเหตุอื่นตามมาตรา ยี่สิบหก ได้หรือไม่อะคำตอบคือไม่ได้นะฮะ เพราะมันไม่ได้เป็นการทำทึบหรือปิดบังข้อมูลส่วนบุคคล หรือที่เรียกว่าปิดคาดข้อมูลส่วนบุคคลตรงนั้นน่ะมาจากตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเองเนี่ยเราเป็นคนมาทำเอง ต้องถามว่าตั้งแต่ต้นทางเนี่ยเราได้ แบบที่ปิดคาดมาหรือเปล่าล่ะ ถ้าเราไม่ได้เราก็ต้องขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลก่อนนั่นเองนะครับ ดังนั้น ต้องเอาให้ชัดนะฮะว่า ในกระบวนการที่เราเก็บรวบรวมเนี่ยนะครับ เราได้รับข้อมูลส่วนบุคคลที่ถูกปิดคาดทำทึบมา แล้วหรือไม่ ถ้าเราได้มาเหมือนที่ว่าไปเนี่ยนะครับ เราก็ไม่ต้องไปขอความยินยอมแต่อย่างใด แต่ถ้าเราได้ตอนที่เขายังไม่ได้ปิดคาดทำทึบ แล้วเรามาปิดคาดทำทึบเอง เพื่อไม่ให้เห็นข้อมูลส่วนบุคคลตรงนั้นเนี่ยแปลว่าเราเก็บรวบรวมไว้ตั้งแต่ตอนที่เราเห็นข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็น sensitive data นะ ดังนั้นเราต้องขอความยินยอมย้ำตรงประเด็นนี้เอาให้ชัดเจนนะครับ ว่าจะเป็นยังไง และแน่นอนว่าถ้าเกิดสมมติเราปิดคาดทำทึบไปแล้วเนี่ย เราส่งต่อหรือเปิดเผยไปให้บุคคลอื่นนะครับเช่น เปิดเผยต่อไปให้กับตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับแล้วเราแจ้ง privacy notice ให้กับเจ้าของข้อมูลคนเขาทราบแล้วว่าเราจะเปิดเผยต่อไป นะครับ แบบนี้เป็นการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลที่ เราเนี่ยอาจจะไม่ต้องขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลแต่เราต้องไปดูว่ามันมีฐานอ้างอิงหรือไม่แม้ ไอ้ข้อมูลที่เราเปิดเผยไปเนี่ยนะครับ เราได้รับมาจากต้นทางจากเขาคือเขาปิดคาดทำทึบมาเรียบร้อยนะครับแต่เราเอาไปใช้ในวัตถุประสงค์ที่เป็นด้านการตลาดหรือการส่งเสริมการขายเนี่ยนะครับ มันจะอ้างอะไรล่ะมันจะอ้างสัญญาได้ไหมถ้ามีสัญญาเราก็อ้างสัญญาได้ถูกต้องไหมครับถ้าไม่มีสัญญาเนี่ยเราก็มักจะอ้างประโยชน์อันชอบธรรมงั้นประโยชน์อันชอบธรรมเราจะสามารถอ้างได้ไหมเราก็ต้องไปพิจารณาหลักการทดสอบสามอย่างนะครับตามที่ผมได้เคยคุยให้ฟังใน อี พี ก่อนหน้าว่า ตกลงแล้วไอ้การเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลอันนี้ไปเนี่ยนะครับแม้จะไม่มีข้อมูลศาสนาที่นับถือก็แล้วแต่ มันไปริดรอนสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาไหม มันเป็นการเปิดเผยที่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาคาดหมายได้หรือไม่ว่าเราจะเปิดเผย คือเขาส่งสำเนาบัตรประชาชนมาโดยเจตนาที่ต้องการ สมัครงานกับเราหรือว่าโดยการต้องการทำธุรกิจธุรกรรมกับเราแต่เราส่งต่อให้กับตัวแทนจำหน่ายอย่างเงี้ย หรือเราส่งต่อให้กับบุคคลอื่นเพื่อไปใช้ข้อมูลส่วนบุคคลอันนั้นเนี่ยเขาคาดหมายได้ไหมถ้าเขาคาดหมายไม่ได้มันก็อ้างประโยชน์อันชอบธรรมไม่ได้นั่นเองนะครับนี่คือส่วนที่สำคัญมากที่จำเป็นจะต้องดูประกอบกันกับข้อคำถามนี้นะฮะ